ถ่ายที่เล่นหน่อยดิ
ฮะ
แล้วแล้วแล้วยาตะกร้าหนูแม่ไปไหม
เออ
เออเออเออแม่เอาแต่ตะกร้าใหญ่ให้ใช่ไหมล่ะเออก็นั่นน่ะ
ส่งไปทางแจ็คไง
แล้ว
แจ็คถือแป๊บนึง
ไม่รู้ว่า
อืมอืม แล้วประหลอดอ่ะ
มันก็เห็นเท่ากัน
เอากันแหน
เออเออ เออได้
นี่เรามาเจอคณะ
เอาดิจิตอลมีสามสิบ
ชาวฮาร์เลย์ไบเกอร์หาดใหญ่
ยกเก้าร้อย
มุ่งหน้าสู่ระนองไบวิกเซาเทิร์นซีบอร์ด
เออใช่ใช่ดีแล้วดีแล้วแล้วแล้วไอ้ตะกร้ายาหนูไม่ได้เอาไปใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่มุ่งหน้าสู่ทาเซินซีบอร์ดนะคะ
เออ ดีแล้วดีแล้วโอ้เอออันนี้ดีจัง
แวะแวะแวะค่ะแวะ
เออเออเออนั่นแหละ โอ้ไปไปเอ้ากันเลยไง
ลมมีลมด้วยนะคะลม
โดดขึ้นรถหอบของ
ลมแรงอ่ะ
พัด
ยังไงเหรอเอาจักรยานมาไหนซิตี้เหรอ
พายุเข้าหรือเปล่าเนี่ย
พายุครับ
จากไปดูลม
ฮะ
นู่นน่ะดูดิ
โอ้ยนู่นชนทางนู้นสินู่นนู่นนู่นดูอันนั้นมันปลิวดิ
อืม อืมแล้วน้องเพชรก็คิดถึงเขา เออดีใจใหญ่เลยเหรอ
ลมพัดแรงมากมาก
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แล้ว แล้วเราก็ไปไหว้ทวดเทิดไหมล่ะ
ได้เกิดขึ้นแล้วครับวันนี้
อืม
มันช่างเป็นการเดินทางที่หาที่โหดมาก
เหรอ
สงสารสงสารพี่เอกอย่างแรง
อาจจะพักศาลา
คิดถึงนะสิเขาอ่ะ
แวะศาลาก่อนนะคะ
ไม่ต้องพูดถึง
นี่ไม่รถออกมานะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะ แวะศาลาแล้วค่ะ
เออก็หนูบอกเตียไง
เอาแล้วหายไปไหน
ตอนนี้เรามาแวะศาลาพักใจ
ตอนนั้นก็แต่ว่า ไม่มาหรอกอะไรแบบนี้ก็กับเตียก็ไม่ได้อะไร
ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก
ไม่คิดว่าเขาจะไป
เธอก็มา
อืม
หายเหนื่อย
ไม่ไหวไม่ไหว
เมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป
จ้าจ้าแล้วมีอะไรเดี๋ยวโทรหา
เธอก็ทำให้ฉันนั้นเป็น
น้องถ่ายไปที่ศาลาหน่อย
แค่เพียงศาลาพักใจ เธอก็ทำให้ฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักกายเธอก็ยังไม่รู้เธอก็ยังไม่เห็น
จอแตก
ฮาเลพักที่ศาลา
โทรศัพท์ใครปะ
ไม่เอา หรือโทรศัพท์แล้ว ว่า
มีร่มปะ ชวนร่มอยู่นะ
ล่มอยู่นี่มึงจะโดดนะเว้ยไม่ได้นะ
โดดไปไหน ทำไมวะ
เดี๋ยวหัก
ลองดู
ขามึงอะหัก
หมวกหมวก
ไปไหนดิ
น้องเพชรไปแล้ว
ไปไหน
เขามาเอาไปแล้ว
เอาเฮ้ยแบ่งๆกันไป
อุ้ย เหี้ยร่มจะอยู่เปล่าวะเนี่ย
อืมโอ้ยดู
ลมแรงมากเลยอ่ะ
อะไรอะไรอะไรหล่น มีร่มใหญ่ไม่ใช่เหรออยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
เอาไหม
เอามา อะไรวะ
มีอะไรเหน็บไอ้นั่นได้มั่งมันวิทยุจะเปียก
เหน็บอะไร
เหน็บไว้ตรงวิทยุอ่ะ
คืออะไรเอาถุงเหรอหรือเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยศยศ
เปียกหมดแล้ว
เอาอะไรเอาถุงหรือเอาอะไร
เหน็บวิทยุ ยังไงวะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน
สายนั่นใช่ไหม
โทรศัพท์น้องว่า
ของพี่แจ็ค
นี่ได้ไหม
พี่เอก ได้ไหมพี่
พอแล้วไปเถอะเดี๋ยวไอ้นี่มันเยอะเนาะ memory อะมัน
โทรศัพท์พี่เอก
อืม